มายุ่มมาหน่วยละชุดนี้
เจ๊กจะได้จะมาตีโป่งล่างบัดนี้
เอา
คือว่าตีท่อ อาฟอนแค้นพี่น้อง
อาติ อาติ เจ้ามาจากไส
อาตีลือมาจากไหนน่ะ
อากง ว่ามาจากมงทงหำไหล
ห้วยให้
โอ้
โอ้มัน
ไหหลำ
ไหลำ
อยู่ใกล้มันอยู่ใกล้กับไหลำมาล่ะทำไร
โอ้สงสัยครับ
มาจากไหนล่ะ
กับหีหนาน
โอ
ห้วย
โอ้
้
หูหนานหูหนาน
เออ
หูหนาน
คือตีเป็นบ่ล่ะเขาสิเรียน
ว่าหูหนานเนี่ย
มณฑลหูหนานมณฑลหีเปีย
ดนตรี มาจากประเทศจีน
โอ้เหอเปยเหอเปย
เออ
จอมยุทธมาจากประเทศจีนแล้วสิมาเล่นดนตรีแล้วมันข่อยสิตีเป็นบ่ล่ะอันนี้โป่งล่างในบ้านเจ้าบ่มีในบ้านเจ้าบ่มี
ไล่ไล่อีพอขอเล่งไล่
โอ้เลี้ยงได้ดี
เก่าบ่ต้องเก่าบ่ต้องห่วงคอยหลายหลายหลายเลยอีพอคอยเล็งไล่สู้ยางบ่ว่าสิเป่งขิง
เออ
อืม
บ่ว่าสิเป่งกองบ่ว่าสิเป่งข้องบ่ว่าสิเป่งโอ้ยคอยละเลเป่งคนละชิล้อผู้
เออ โอ้โหเล่นงอเราฉีกล้อ้
เอ ย
อ่ะเขาจะเอา
นี่โพดแต่เอาสันเอาลองฟอดแค้นเบิ่ง
เจ้าเสียให้คอยเป้ารถชิล้อให้ปังบ่
ว่าไว้จังไหนเป่าดอกฉีกล้อ
รถชิล้อกับเป้าทอหลังมันเด้
เป่าจะไหน
ที่เขาเป่าดังว่างเลย
เป๊ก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 เด
โอ้้
โอ้ยอันนั้นบีบแต่
เอาเขาจะ
บีบแกมันละออกทอหลัง
เอาไล่ ฟ้อนแค้นนะเขาจะร้องใส่ว่า
เจ๊กหูจักฮอดสามซ่าบัดนี้
รู้จักไล่ฟ้อนแค้นบ่
ฮะ
ฟอนเส้น
รู้บางว่าบ่มีแข้ง
โอ้ภาษาจีน
โอ้ยนี่แต่ยังสัน
นี่เขาเอิ้นว่าแค้น
มีแต่ขิง
นี่เพิ่นเอิ้นว่าแค้น
ขิง
อันนี้กี่แข้ง
เออนี่ล่ะ
บ้านข่อยก็มีขิงอ่ะ
โอ้แข้งตัวนี่
แค้น
โอ้แข้งแข้ง
บ้านข่อยก็มีขิงอ่ะนะ
บ่แม่นแข้งแค้น
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
มันคนละขิง
มันบอกขิงขิงตีขิงตีขิง
ใบมะนาว โอ้ตี
อันคือยังกีตาร์น่ะ
แตงแตงกวางแตงแตงแตงนั่นตีขิง
โอ้ตี เอาได้บ่ได้เด้อฟอนแค้นได้บ่ฟอนแค้น
อันนี้แข้ง เจ้าจะตีแข้งเดี๋ยวไม่ตีมัน
เออฟอน เป่าเป่าเขาตีมันกับมุนหมดแต่ละเนาะ
เอาตีโออันนี้ตีเนาะ
เออ
อืม
นี่
ขอตีเจ้าเป้าเด้อ
จอมยุทธตีนะ
เอาลองเบิ่งดู
เอาม่วงม่วงพี่น้องม่วงม่วงหลายหลายชาลาลา เอาเจ้าเป้าเกะจะให้เราเกิงตัวกวางนะแม่
พี่เอา
ให้
โอ้หัวจักหอดขึ้นบัดนี้
อา
คือว่ากิน
เพาะอ้วงกงกองอากง
จีนมีฮอดเกิน
จีนบ้านใดเนาะกู
อ้วงกงกอง
กินบ้านไหนคือจะขอดเกินบ้านนี้ ได้ยินเสียงแค้นน้อง คิดขึ้นเดือนหงายคิดฮอดแก้มปีวี เสียงลมพัดวีวี ไอ้ละคิดฮอดน้อง แรงเศร้าอยู่เป่าได้ สั่งบ่กายดอกมาบาน น้องนุ่งคานมาหาอายอีกจักวาง พ่อให้อายหายคิดฮอด พ่อให้อายได้จับแขนมาตอน เป่าใส่กล่อมพนัง จอมยุทธฟ้องแข้งฟ้องแข้ง
ลานา
เออโอ้มีโอ้ยจอมยุทธรู้จักวัดลานามือ เสียงแค้นดัง ฟังตุแลเล่นแต่ตุแลเล่นแต่ไผนอมาเป่าตุแลเล่นแต่ไผนอมาเป่า เสียงมันดังเรียกสาวถามว่าบ้านอยู่ใส น้องได้ฟังเสียงแค้นดังหวนให้เสียงแค้นบาดดวงใจเหมือนกับอ้ายเคยเป่าให้น้องฟังเหมือนกับอ้ายเคยเป่าให้น้องฟัง โอ้ฮักเอ๋ยก่อนน้องเคยเว้าสั่งฮักอ้ายบ่จืดบ่จางเหมือนแค้นอ้ายสั่งตุแลเล่นแต่เหมือนแค้นอ้ายสั่งตุแลเล่นแต่ บ่ลืมเลือน ยามเมื่อเดือนสองลา สองเฮาเคยเว้าว่าเราเคยสัญญาหักตายลมใสเราเคยสัญญาหักตายลมใส ยามอ้ายจากมา น้องจ๋าอย่าห่วงอะไร คิดฮอดเสียงแคนข่าวใดยังคิดฮอดอ้ายอยู่ทุกเวลาน้องคิดฮอดอ้ายอยู่ทุกเวลา บัดสิล่าหลังสิเต้ยได้บัด จอมยศเต้ยได้บ่
ได้เอาเตะเลยเตะเลย อาปออ้วงเตะเลย
สุดแท้แต่วาสนาสุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอน โลกนี้ละเหมือนดังละครละจังหน้าอาทรละทอดทอนดวงใจ มีแฟนกับเขาคนรักของเราละเขามาจากไกล คนรวยแย่งเอาไปย่ำยีหัวใจละของเราแหลกลานให้เขาประหารใจขาละวัสนาซาตาบ่ทรงสะอนงคงสิบ่อยากได้ อยากได้อยากได้อยากได้ไปนอนสอนกอมพนางเขาปิดเส้นทางแล้วเขากลางสำคัญเห็นตัวฉันละบ่มีคุณค่าให้วาสนาบ่สมเด้วาสนาบ่สมเจ้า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 
โอ้ยมืดพอดี